คอนโดใกล้ The Jas รามอินทราเพียงแค่ 200 เมตร ศูนย์การค้าทำเลดีใกล้ชุมชนตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ มีร้านอาหารเพียบมีให้ครบทั้งชาบูแล้วก็ศูนย์อาหารเลย มีร้านกาแฟ วันไหนทำงานอยู่ห้องเบื่อๆก็มาทำงานที่นี่ได้เลย ร้านทำสวยก็มี คลินิกเสริมความงาม และร้านตัดผม มี food court อาหารราคาดี รสชาติอร่อยตอบโจทย์สุดๆ ส่วนกลางมีสวนหย่อมสามารถเดินเล่นได้ แต่ต้องรอฝนหยุดตกก่อนนะ บรรยากาศเงียบสงบ มีฟิตเนส และห้องอเนกประสงค์ และร้านสะดวกซื้อ โดยห้องนี้เป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 โซนครัว แล้วก็ 1 โซนนั่งเล่น มาในขนาด 26 ตารางเมตร อยู่ได้ 1-2 คนสบายๆเลย และห้องนี้ใช้เฟอร์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง K Concept แล้วก็ SB Design Square บอกเลยว่าทุกโซนคือจัดเต็มสุดๆ ส่วนราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6 แบงค์เทาเท่านั้น ได้ครบทุกโซนแบบนี้เลย โซนนั่งเล่นมีโซฟามาให้ แล้วก็ตกแต่งงานผนังมาให้แล้วเรียบร้อย เหมือนกันกับโซนห้องนอน ที่ตกแต่งงานผนังมาให้สวยเหมือนกัน โดยห้องนี้จะตกแต่งด้วยโทนสีหลักก็คือสีเทา สีขาว แล้วก็สีดำบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ไม่เลี่ยนเลยทุกคน และที่สำคัญมีโซนแต่งตัวมาให้ด้วย มีให้ครบทั้งตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเลย และมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง Air Carrier ให้ไปฟรี 2 ตัว ทั้งโซนห้องนอนแล้วก็โซนห้องครัว ห้องครัว built-in มาให้แล้วเรียบร้อยทั้งซิงค์ล้างจานและก็ตู้เก็บของ ตรงข้ามก็มีโต๊ะทำงานมาให้เหมือนกัน โต๊ะอันเนี้ยจะใช้ทำงานหรือทานข้าวก็ได้ ส่วนโซนระเบียงที่ติดตะข่ายกันนกมาให้แล้วเรียบร้อย ห้องน้ำด้านในมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ ทั้งซิงค์ล้างหน้าและก็โถสุขภัณฑ์ แล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อชาร์ปไปฟรี1เครื่อง ใครสนใจคอนโดห้องสวยใกล้ MRT สายสีชมพูแบบนี้ต้องรีบทักเลย